อุ้ยครับพี่น้องมื้อนี้ว่าสิมาเก็บพันธุ์บากต้นบากนะครับเนาะพี่น้อง เพิ่มอีกจักหน่อยหนึงครับผม น้ำท่วมเลยครับผม ตาย เสียดายเด้ครับผม หายากนำแต่ใดครับ อ้าวพี่น้อง อีหยังล่ะครับผม น้ำท่วมเตาขึ้นครับผม อ๋อ เจออะไรบางสิ่ง โอ้ เฮ้ยอะ มาเก็บต้นบาก แต่ได้เต่ามันสิแม่นบ่ เบิ่งครับพี่น้องน้ำท่วม เสียของหมดเลยเหลือแต่เทิงโคกครับผม เดี๋ยวสิงัดเอาจักหน่อยนึงครับพี่น้องหาถุงยางก่อน พอได้นอได้แนวหน่อยเดี๋ยวแซงนะครับเนาะ นี่ครับ เอากับปล่อยเต่าครับผม นี่ครับพี่น้อง เราจะปล่อยเต่า เสียงไว้ไปทีแล้วครับพี่น้องเนาะ หาถุงมาใส่ต้นบากกันครับผม หาต้น10ต้นยังดี อ้าวยังมีถุงยางเหลือไว้ผม นี่นา มือนั่นทิมไว้1ถุง โอ้ถุงขาดแท้ ถุงขาดอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ใส่กันมาแล้วพี่น้องเนาะ ปาดขวดขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวหาถุงก่อนพี่น้อง ครับผม แล้วก็มีวิธีการเก็บพันธุ์ใหม่ให้รอดเนาะ10ต้นพอครับ สิหลายโพด ได้ขวด เปล่าครับผม เอาไปเพาะไว้ครับผม ได้เก้าต้น เอาจากน้ำครับ เดี๋ยวอีกก็ต้อง อีกจะน้อยนึง ให้มันครบ10ครับ นี่ รอดอยู่ดอกครับ โอเค วันละ10ต้นพอเอาว่ามีหยังใส่ก็เอาไปสิใส่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับผมถึงนี่ง่ายๆครับผมจะมีขวดเปล่า โอเคนะครับพี่น้องจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้นเป็นต้นบากครับผมใหม่มหัศจรรย์ครับผม สามารถเป็นเฮ็ดได้ ตระกูลเดียวกันกับยางหน้าครับผมมีน้ำมันคือกัน เมล็ดบากนี่อันนี้ครับผมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ครับผมต้านครับมะเร็งได้ครับ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องทุกผู้ท่านครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผม มาน้องขอลาแล้วครับ โอ้แซวเลย น้ำท่วมครับที่ได้เดี๋ยวค่อยเอาถุงมาใส่ครับกับพ่อเฮา ได้พันธุ์ใหม่มาแล้วนะครับเนาะจากป่าครับผมจากป่าจากดง วิธีการเก็บรักษา ก็คือขวดนี่แหละครับผมเรามีแค่ขวด บ่าวน้องกาสีตัวนี้ก็เป็น ยางหน้าครับผมแงะมาคือกันครับผมมาได้ปีกว่าๆแล้วครับผมนี่ เห็นบ่ครับผม เอามาใส่ถุงไปสิแหละนี่ ก็เจริญเติบโตครับพี่น้องการดูแลรักษาของเฮา เนาะ บ่าวน้องกสิกอก่อน เอาดินธรรมดาเนี่ยแหละครับผม เนาะ บ่เกี่ยวกันครับผม เติมลงไปแล้วครับผมรองพื้น ก็เป็นนาดินอย่างดีครับผมมองที่เขาเกิดกับบ่หอดดินหอดบ่งามสนิทครับ เขาเผื่อใส่ เผื่อด้วยครับผมเผื่อ นี่ เผื่อแกลบดำนั่นเลยครับผมไม่ต้องใส่หลาย นี่ครับผมวิธีการดูแลก้า ไม้พันธุ์ที่หายาก หนึ่งต้น หนึ่งต้น ถุงขาดครับ สองต้น เห็นบ่แล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ที่การดูแลรักษานะครับเนาะ เอาเบิ่งอีกครับผม ตัวอย่างครับ กระเพาะไว้ เวลาเขาออกรากเต็มมันก็คอยจัดการ ดูแล กันไปเนาะครับเนาะ ครับผมจะได้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อพี่น้อง เป็นแรงกำลังใจครับผมในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมตัวอย่าง ใส่ดินลงไปครับผม พอดีพอประมาณ เราก็เอาพันกะที่เราดูแลมา เราบ่มีแนวใส่เนาะครับเนาะ เอามาจากกลางป่า นี่ ได้ตั้งหลายต้นครับผม ตัดแค่ตัดขวดออกก็คือ เราจะเพิ่มใส่ปุ๋ยครับผมให้เขาติดรากเขาก็ใส่ แกบดำลงไป นะครับเนาะ นี่ อีกต้นนึงก็ได้ครับ การดูแลพันธุ์ไม้หายาก บางเทื่อเขาไปเขาบ่มีเครื่องมือหยังมีแต่มีด เขาก็จิ้มเลยครับผม ใช้มีดใช้ช้อนจิ้มมาไม่เสียหาย นี่ แล้วก็เอาลงไป ใส่ดินลงไปพอดีพอประมาณ มีปุ๋ยอีกประมาณสัก 4-5 วัน ค่อยเอามาใส่ข้างบนเนาะครับเนาะ โอเค แหลม นี่ครับ ครับผมก็สีเหี่ยวเกินไปครับพี่น้อง เห็นเนาะ ก็ไม่ต่างอะไรกันครับพี่น้อง ครับผมจะได้จากกับฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวหนอจากก่อนสอยเจนด้วยครับผมเป็นแรงกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ก็ขอลาและสวัสดีแต่เพียงเสนอผมสวัสดีครับ